สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Wizard Digital Art Channel วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Illustrator และใช้คำสั่งอันนึงนะครับในการที่จะทำนะครับให้เป็นเหมือนกับลายผ้าขนสัตว์นะครับหรือพวกขน fur ต่างๆนะครับเดี๋ยวจะมาดูวิธีการทำซึ่งวิธีการทำเนี่ยไม่ยุ่งยากเลยนะครับถ้าดูแล้วผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะทำได้นะครับเนี่ยอย่างตัวอย่างเนี้ยคือผมใช้เครื่องมืออยู่สองตัวคือใช้เครื่องมือ Blend Tool ก่อนมาสร้างวัตถุก่อนนะครับคือวาดเป็นวงกลมสองอันแล้วก็มาทำการไล่สีจากนั้นเนี่ยค่อยไปรวมกันกับลายเส้นที่วาดเป็น texture ว่าเราต้องการให้ texture เป็นลักษณะแบบไหนก็เราก็วาดลายเส้นขึ้นมาจากนั้นเนี่ยไปใช้คำสั่งนะครับ Effect นะครับแล้วผมก็เลือกเป็น Distort and Transform Roughen ใส่เข้าไปซึ่ง Roughen เนี่ยมันจะทำให้เป็นแบบเป็นขนขนเป็นเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถกำหนดความหนาแน่นแล้วก็รายละเอียดลงไปได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการสร้างงานกันขั้นแรกเนี่ยผมก็สร้างหน้ากระดาษขึ้นมาตามไซส์งานที่ผมต้องการจะเอามาทำเป็น background ขนสัตว์อันเนี้ยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีก็สร้างหน้ากระดาษใหม่ขึ้นมาก่อนละกันไปที่ไฟล์ New แล้วก็สั่งสร้างหน้ากระดาษตามที่ต้องการใช้งานดูนะครับจากนั้นเนี่ยผมเลือกเครื่องมือวงกลมก่อนเพื่อที่จะทำการวาดวงกลมแล้วทำการไล่สี gradient เพื่อจะทำเป็นสีของ texture ที่เราต้องการจะสร้างขึ้นมานะครับนี่ผมก็วาดขึ้นมาหนึ่งลูกจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเลือกใส่สี gradient ลงไปซึ่งสี gradient ที่คุณเห็นเนี่ยก็คือผมเปิดจาก Swatch Library นะครับแล้วคราวนี้เราจะมาดูกันว่า Swatch Library ที่อยู่ที่ไหนเราก็มาที่หน้าต่าง Swatch นะครับถ้าเกิดใครหาไม่เจอก็ไปที่ Windows แล้วก็เลือกหัวข้อ Swatches นะครับก็จะเจอหน้าต่าง Swatch อันนี้ขึ้นมานะครับอันนี้ผมเลือกให้ดูใหม่นะครับ Windows แล้วก็เลือก Swatch พอเลือก Swatch ได้เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปครับถ้าเกิดคุณเห็นใน Swatch เนี่ยมันจะมีสี gradient เนี่ยอยู่ไม่กี่สีแล้วก็มาคลิกที่มุมซ้ายล่างนะครับที่เป็นปุ่ม Swatch Library เมนูไปที่หัวข้อ gradient แล้วเราก็ลองจิ้มมาสักหนึ่งอันว่าเราชอบ gradient อันไหนซึ่งเราสามารถเดินหน้าถอยหลังเพื่อจะเลือก library gradient อันอื่นๆเนี่ยได้อีกนะครับโดยการกดปุ่มลูกศรที่อยู่มุมซ้ายด้านล่างเนี่ยนะครับของหน้าต่างตัวนี้อันนี้คุณก็ลองเลือกดูเนาะคราวนี้ผมได้เสร็จแล้วเนี่ยผมจะมาเลือกเครื่องมือ GradientTool เพื่อจะกำหนดทิศทางในการไล่สีว่าต้องการให้สีมาทางซ้ายขวาบนล่างเราก็ลองลากนะครับแล้วลองกำหนดดูเนี่ยเห็นไหมครับเราจะลากเฉียงแบบไหนก็ได้จะลากตรงบนล่างซ้ายขวาอะไรเงี้ยได้หมดนะครับแล้วแต่ที่คุณต้องการเลยถ้าเกิดคุณยังไม่เคยใช้หรือว่าอยากจะกลับไปดูวิธีการทำงานก่อนหน้านี้ก็ไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ได้นะครับใน playlist นะครับ Illustrator นั่นเองโอเคคราวนี้ผมก็ได้อย่างที่ผมต้องการแล้วคราวนี้ผมจะ copy มาอีกหนึ่งอันเพื่อจะทำการใช้เครื่องมือ blend เนี่ยกำหนด step ในการ blend นะครับของวัตถุหรือว่าการ blend สี gradient อันนี้ผมก็ copy โดยการกดปุ่ม alternate ถ้าเป็นเครื่อง Mac กด Option ค้างไว้นะครับแล้วก็ลากลงมาครับอ่าพอได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาที่เครื่องมือ Blend Tool นะครับ ซึ่งพวกคำสั่งพวกนี้เคยสอนแล้วนะ คุณลองกลับไปดูทบทวนดูนะครับ ก็คลิกที่ตรงกลางหนึ่งครั้งนะครับ ที่รูปแรกต้นฉบับครั้งนี้มาคลิกรูปที่สอง มันก็จะได้เป็นแบบนี้ก่อน ซึ่งอันนี้คือเป็นการตั้งค่าที่โปรแกรมมันเคยจำไว้ที่ผมเคยใช้คำสั่งเนี่ย คือตั้งไว้แค่ copy ขึ้นมาแค่สองอันคือตรงกลางที่อยู่ตรงกลางอ่ะสองรูปที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ หัวท้ายเราไม่นับนะครับ แต่ถ้าเกิดเรานับหัวท้ายด้วยก็คือทั้งหมดสี่รูปนั่นแหละ อันนี้คือเราสามารถใช้เครื่องมือ Blend Tool เนี่ยในการกำหนดในการ copy ได้ ซึ่งการ blend ของมันก็คือเป็นการ ถ้าเราต้องการให้สีมันเนียน สีมันละเอียดนะครับ gradient ดูไล่สีสวยงาม แล้วก็คือกำหนดการ blend ก็คือเป็นการ copy ภาพมาซ้อนกันเยอะๆ มันก็จะดูละเอียดขึ้นนะครับ อันนี้ผมก็เลือก blend option นะครับ ไปที่คำสั่ง object blend แล้วก็ blend option ผมเลือกเป็น specify step นะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีสอง step ก็คือตรงกลางที่คุณเห็นเนี่ยอยู่ตรงกลางสองลูกนะครับ แล้วก็บนล่างนะครับ อ่า คราวนี้ผมต้องการสัก เก้าร้อย ผมจะใส่ลงไป เก้าร้อย ก็คือพอเบสเสร็จแล้วจะมีทั้งหมด เก้าร้อยสอง ลูกนั่นเอง เรียงต่อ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 กันไปนะครับ อ่า ถ้าไม่ทับหัวท้ายก็คือ เก้าร้อย แล้วก็ใส่ค่าลงไป พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ คุณจะเห็นไหมครับว่ามันจะ blend สีออกมาแบบดูละเอียดดูสวยงามเลยนะครับ คราวนี้เราก็จะมากำหนดนะครับทำลวดลายว่าเราต้องการให้ลายเนี่ยเป็นลักษณะเป็นแบบไหน เป็นทับซ้อนกันหรือยังไงเนี่ย เราก็ไปเลือกเครื่องมือ brush นะครับ หรือว่าจะเป็นดินสอก็ได้นะ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะยกเลิกสี fill ไป คราวนี้ผมจะใส่เพราะสีของ stroke เพราะ brush เนี่ยคือเป็นลายเส้นใช่ไหม แล้วคราวนี้เราก็มาวาดครับ แต่เวลาวาดเนี่ยแนะนำว่าควรจะวาดให้มันเกินหน้ากระดาษหรือว่าพื้นที่การทำงานเราไปนิดนึง เพราะถ้าเกิดเราวาดไว้พอดีเดี๋ยวเวลาที่เราทำปุ๊บ มันจะเล็กนะครับ อันนี้ผมก็วาดให้มันเลยออกมาเลยนะครับ จะวาดให้มันแบบซับซ้อนยังไงก็ได้กันแล้วแต่เราจะลากไปอ่ะ เราต้องการโค้งๆก็ลากเป็นเส้นโค้งๆแบบนี้ เดี๋ยวพอเราจะไปทำการ replace ไปก็คือเอาตัว blend ที่เราทำเนี่ยเข้าไปอยู่ในลายเส้นตัวนี้นะครับ ก็จะบิดเอียงบิดไปบิดมาเหมือนกับลายเส้นที่เราวาด จากนั้นใช้ลูกศรดำเนี่ยลากคลุมทั้งสองชิ้นครับ ไปที่คำสั่ง object นะครับ object เสร็จแล้วเนี่ยก็มาเลือกหัวข้อ blend เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ถ้าเป็น reverse เนี่ยมันจะไม่เข้านะ เดี๋ยวผมให้ทำให้ดูนะครับ จะมีสองคำสั่งต้องเลือกคำสั่งให้ถูกนะ ถ้า reverse เนี่ยมันจะเหมือนเดิมก็คือเป็นการแค่กลับค่าสีในการไล่สี gradient เท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ผมกลับมาอีกทีหนึ่ง object นะครับ แล้วก็ blend แล้วคราวนี้ผมจะเลือก replace ไป พอ replace ไปปุ๊บ มันก็จะเอาตัว gradient ที่เราทำไว้เนี่ยเข้าไปอยู่ในลายเส้นที่เราวาดเป็นยึกๆยักๆเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยแหละ เห็นไหมครับ เราก็ได้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะ โอเค คราวนี้ก็ไปที่คำสั่ง object นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อ blend นะครับ แล้วก็เลือก replace spline เห็นไหมคราวนี้ก็จะได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนิดนึง แล้วก็จะเห็นนะครับว่าวิธีการไม่ยุ่งยาก เสร็จแล้วก็ไปที่คำสั่ง effect นะครับ แล้วก็เลือก distort and transform นะครับ แล้วก็เลือก roughen นะครับ roughen เดี๋ยวเราจะมาปรับค่ากัน เห็นไหมพอเราใส่มาปุ๊บมันจะหยักๆแล้ว ตอนนี้ตอนนี้นะครับ มันยังน้อยอยู่ เราก็ใส่ค่าลงไปเยอะๆนะครับ นี่ผมกำหนดไปเลย ใส่สักยี่สิบนะครับ detail เนี่ย เดี๋ยวผมจะเลือกให้ดูนะครับ เนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่าง มี absolute นะครับ กับอันนี้นะครับ อ่า จะเป็นแบบ เส้นแหลมๆกับทู่ๆนะครับ อันนี้ผมจะกำหนด detail ไปสัก ห้าสิบ อ่าแล้วคุณก็ลองคลิก preview เข้าออกดูเห็นไหมครับ ลายเส้นขนเนี่ยมันก็จะละเอียดขึ้นเนี่ยอ่าก็ดูเป็นเส้นๆๆๆนะครับ เหมือนเส้นขนสัตว์หรือ fur อะไรอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราปรับแต่งทุกอย่างได้ตามต้องการคลิกโอเคพอคลิกโอเคคุณจะเห็นว่ามันเกินจากหน้ากระดาษเราไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวเราจะ crop ให้มันพอดีหน้ากระดาษผมก็ไปเลือกเครื่องมือวาดกรอบสี่เหลี่ยมมานะครับ ถ้าเราต้องการ crop เป็นวงกลมก็เลือกวงกลมเนี่ย อันนี้ผมต้องการ crop เป็นสี่เหลี่ยมก็เลือกเครื่องมือ crop สี่เหลี่ยม ก็คือเลือกเครื่องมือวาดสี่เหลี่ยมมานั่นเอง มันทำการวาดกรอบครอบลงไปนะครับ ให้พอดีกับหน้ากระดาษที่ผมเตรียมไว้ จากนั้นผมใช้ลูกศรสีดำเลือกทั้งสองชิ้นคือลากคลุมลงไปทั้งสองชิ้นเลย แล้วจากนั้นคลิกเมาส์ขวาครับ ทั้ง Mac และ พี ซี คลิกเหมือนกันหมด แล้วก็เลือกหัวข้อ Make Clipping Mask มันก็จะทำ mask ซ่อนส่วนที่มันเกินจากหน้ากระดาษที่เราเตรียมไว้เนี่ยออกไป โอเคแล้วคราวนี้ก็ได้ background ที่เราต้องการแล้ว คราวนี้เราอยากจะพิมพ์ตัวหนังสือหรือเอากราฟิกอะไรเข้ามาใส่ ก็สามารถทำได้อย่างที่เราต้องการ อันนี้ผมจะลองใส่ข้อความแบบที่มันมากับเครื่องแล้วกันนะครับ เป็นข้อความตัวอย่าง lorem ipsum เนี่ยอ่าแล้วคราวนี้มาเลือกฟอนต์ที่เราต้องการอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะอ่านี่สมมุติจะพิมพ์ตัวหนังสือลงไปทำเป็น background ให้กับตัวหนังสือ เราก็เลือกฟอนต์ที่เราชอบ จากนั้นใช้ลูกศรดำเนี่ยย้ายตัวหนังสือเนี่ยอาจะปรับขยายก็ใช้ลูกศรดำนะครับ คลิกที่มุมนะครับ ถ้าต้องการให้มันไปตาม step ก็คือย่อขยายไม่ผิดสเกลกด shift ไปด้วย จากนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการใส่เงาอะไรลงให้ตัวหนังสือนะครับเพื่อให้มันแบบดูมีมิติ ก็ไปที่คำสั่ง Effect นะครับ เลือกหัวข้อ Stylize แล้วก็ Drop Shadow นะครับ Stylize Drop Shadow อ่า คราวนี้ผมก็ตั้งค่าอะไรต่างๆ เรียบร้อย คลิกโอเค เห็นไหมครับ เราก็ได้แล้วนะครับ texture ลาย fur นะครับ หรือว่าลายเป็นเหมือนกับคล้ายๆ แบบพวกผ้าขนสัตว์อะไรเงี้ยนะครับ คราวนี้เราได้เรียบร้อยแล้ว ก็เพื่อนๆก็ทดลองไปทำกันดูนะครับ ซึ่งขั้นตอนเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็ลองทำตามดู ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูใหม่แค่นั้นเอง คราวนี้ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ Channel ให้เราด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรทิ้งไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลย หรือว่าไปที่ Facebook Wizard Digital Art นะครับ สนใจอยากจะเรียนกราฟิกทั้ง Photoshop Illustrator Affinity Designer Affinity Photo ก็สอบถามรายละเอียดกันมาได้นะครับ อยากให้จัดคอร์สสำหรับสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้ก็ได้นะครับ request มาแล้วเราก็คุยกันนะครับ ทาง Inbox ของ Facebook Wizard Digital Art สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ